เข้ามาตรงนี้เหรอเมื่อกี้นี่
เห็นไหมแวบๆมั่ง
เออ ดูดิ มีกี่ตัว โอ้นู่นไงนู่นไงตัวหนึ่ง ติดอีกตัวหนึ่ง ปลากระบอกครับ
ตัวเดียวนั่นเหรอ
ปลา กระบอก <laughs> เฮ้ยนี่มันมันยังวิ่งอยู่มันยังวิ่งอยู่ในนี้มันยังไม่เข้าเพาแต่ตัวหนึ่งเข้าเพาแล้ว
มันมีเยอะมันก็รู้ว่าทำไมมันนะ
<laughs> นั่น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  นั่นนั่น โดดยิงยิงยิงโอ้โหหลายตัวอยู่ป่ะ <laughs> มันยังไม่เข้าเผาเมื่อกี้นะ โดดเต็มที่เลย แหเลย ต้องตาดีจริงๆนะเนี่ยนะ <laughs> น้ำ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ยิ่งดีมันขึ้นมาตื้นๆ เฮ้ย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  ดิ้นเลย โอ้ ตัวห้าหกตัวอยู่มั้ง นี่ ชึบ ตัวนับดูได้หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าตัว
แป๊บ
แวบทีเดียวเสร็จเลยห้าตัว